สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอ่ะกล้องหน้าทายนะครับมันก็เลยจะกลับหัวกลับหางเนี่ยอยู่ที่บ้านวาดรีสอร์ทนะครับจะเป็นรีสอร์ทริมโขงนะครับที่พลพิสัยบ้านเฮานะครับอยู่ตรงบ้านวัดหลวงนะครับพี่น้องบรรยากาศดีนะครับร่มรื่นช่วงนี้อากาศดีนะนะครับนี่มันมีเป็นโซนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชม อันนี้ก็เป็นในส่วนของบ้านวาดรีสอร์ทเหมือนกันนะครับ อ่านี่บ้านวาดรีสอร์ทสวยๆนะครับ นะ ก็เป็นที่พัก รองรับแขกที่เดินทางมาเยือน พลพิสัยนะครับหรือว่า ผู้ใดที่ว่าอยากพักผ่อนอยากได้บรรยากาศดีๆเปลี่ยนบรรยากาศเบื่อบ้านแล้วก็มาพักอยู่นี่ก็ได้นะครับพี่น้องราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับเริ่มต้นที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยแล้วก็ ถ้าเกิดว่าริมโขงเลยก็จะราคาประมาณแปดร้อยนะครับอยู่ติดกับใกล้ๆกับวัดจอมอาวัดหลวงนะครับพี่น้องนะเห็นเห็นยอดเจดีย์วัดหลวงนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับนรขนะครับหน่วยเรือพลพิสัยนะครับพี่น้อง นี่อันนี้ก็เป็นหน่วยเรือนรขนะครับนี่เป็นบ้านวาดรีสอร์ทนะครับ โอ้บรรยากาศ อบอุ่นน่าอยู่นะครับเป็นรีสอร์ท ตกแต่งสวยงามนะครับนี่ พอดีว่ามีพี่น้องไทยเพจอยากได้ที่พักแล้วก็อยากให้พามาชมนะครับอยากได้ที่พักริมโขงแต่ว่าเงียบๆสงบแน่ก็เลยว่าโอ้นึกถึงที่นี่เลยต้องมาที่บ้านวาดรีสอร์ทนะครับนี่ อันนี้จะเป็น เรือน เรือนหลังเล็กนี่อ๋อ อ๋อห้องนี้จะเป็นหกร้อยป่ะครับพี่ อ๋อห้องนี้จะเจ็ดร้อยนะครับห้องนี้เจ็ดร้อยก็เหมือนเป็นหลัง เป็นหลังเล็กๆนี่น่ารักน่ารักนะครับอันนี้จะเจ็ดร้อย สวยงามสวยงาม นี่ มีชิงช้าหน้าบ้านนะครับปลูกดอกไม้สวยงามนะครับ อืมสวยสวยสวยบรรยากาศดี อืม สระบัวดอกบัวสวยมากเลย มันปลูกบัวงาม เขาปลูกอยู่บ้านมันคือตายเอาตายเอา <laughs> มีมุมกาแฟนะครับมุมกาแฟนี้ เข้ามาก็เป็นในส่วนของ reception อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเดินมาถึงก็นี่จะเป็นป้ายต่างๆนะครับบ้านวาดรีสอร์ทนะครับแบงคอกอุดรธานีหนองคายพลพิสัยบึงกาฬนครพนม บ้านวาดรีสอร์ทนะครับสวยงามสวยงาม อืม ต้นไม้ร่มรื่นดอกไม้สวยนะครับเจลล้างมือนะครับนี่ที่ล้างมือ มีเจลล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นซุ้มชบานะครับบ้านก็ทำเป็นซุ้มเป็นซุ้มน่ารักน่ารักนะครับ ซุ้มชบา ต้นไม้ร่มรื่น อืมนั่ง นั่งพักผ่อนนั่งเล่นนะครับนี่ มา โอ้เรือนนี้จะเป็นเรือนยาวแต่ว่าจะเป็นสามห้องนะครับสามห้องนอนนะครับนี่ก็แบ่งเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับห้องที่ติดริมโขงจะแปดร้อยบาทนะครับพี่น้องวิวสวยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชม นี่ อันนี้ก็จะเป็นเรือนวาสนานะครับนี่โอ้เรือนนี้ก็สวยนี่ก็แปดร้อยนะครับพี่น้องแปดร้อยบาทนะครับ นี่ สวยงามสวยงาม อืมขอขึ้นชมขอขึ้นชมสวยๆโอ้เห็นริมโขงริมโขงกำลังเฮ็ดตะลิ่งนะครับพี่น้องกำลังที่ทำที่การตะลิ่งพังนะครับ ก็เลยมีการก่อสร้างแบบว่าเออปรับพื้นที่กันอยู่นะครับนี่ บ้านนี้จะแปดร้อยนะครับหลังนี้แปดร้อยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนี่ อืม นั่งระเบียงรับลมเย็นๆนะครับนี่ มา ตัวนี้ก็แปดร้อยนะครับตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับห้องนี้นี่ห้องนี้จะพิเศษนี่มีระเบียงตรงนี้เลยนะครับสวยๆนี่เห็นริมโขง นี่กำลังก่อสร้าง อ่า ที่กั้นตลิ่งพังนะครับพี่น้อง เขาก็จะเฮ็ดคือแบบในเมืองนี่แหละเนาะแบบในพลพิสัยนะครับในตัวเมืองพลพิสัยนี่ก็ ก็กำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับตรงนั้นก็จะเป็นหน่วยเรือพลพิสัยนะครับนรขพลพิสัยนะครับ จ้ะ อ่าพามาเมืองแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวจะ ขอเบอร์แล้วก็พิกัดไว้เนาะนะครับผู้ใดที่สนใจก็แวะไปผ่านไปผ่านมาอยากมาพักผ่อนอยู่พลพิสัยก็เชิญได้นะครับที่บ้านว่ารีสอร์ทนะครับและการในพลพิสัยนี่มีที่พักหลายที่เนาะเลือกเอาตามที่คุณพอใจในแบบที่สะดวกสบายกับคุณนะครับมีหลากหลายที่เนาะถ้าว่างๆก็จะพาไปชมหรือว่าอยากจะเห็นอีอย่างมุมไหนก็บอกมานะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าแอดมิน มีเวลานะครับถ้าสะดวกก็จะพาไปชมนะครับที่นี่บ้านวาดรีสอร์ทนะครับพลพิสัยบ้านเฮานะครับ แวะพาชมมุมสวยที่หน้าบ้านนะคะบ้านอินตะวันนะครับ นี่ต้นไม้ร่มรื่นจ้ะ เออพี่ชอบรกๆ <laughs> นะครับ นี่ มีน้ำพุด้วยนะจ๊ะน้ำพุโซลาร์เซลล์จ้า ว้าว อืม มีน้ำพุพุนเดอร์นี่ นี่นะครับกำลังตกแต่งต้นไม้นะอ๋ออ๋อ เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่หาเงินซื้อของก่อนจะเปิดร้าน <laughs> จัดแต่ร้านไว้บ่เปิดจักเทือนะครับ ก็เปิด เร็วๆนี้เลยจ้าช่วงนี้ธุระเยอะอยู่มีอีเวนต์อยู่ สวยๆเมื่อวานเพิ่งได้ต้นอันนี้มาใหม่นะครับนี่ สวยงามสวยงามแต่ว่ามันจะติดบนอนะครับ ไอ้ เด็กสวยสวยสวย ดอกกล้วยไม้กำลังสวยนะครับซื้อจากตลาดไทยลาวจ้าดอกต้นละห้าสิบบาทงามงาม อันนี้ก็เลี้ยงไว้นานแล้วนะครับต้นนี้ สองต้นนี้ออกดอกสวย มุมสบาย นี่บ้านอินตะวันนาคานะครับอินตะวันนาคา จ้ะ ตรงนี้จะเป็นครัวนะครับครัว เดี๋ยวเอาเตาแก๊สมาวางตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะเอาเตาแก๊สมา นี่ก็ซิงค์ล้างจานนะครับมุมนี้